Something exciting on this day.
เกมเศรษฐีเป็นเกมสุดฮิตที่ครองใจคนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และเป็นเกมที่คนเล่นมากที่สุดในโลก เป็นเกมกระดานที่คิดค้นขึ้นมาโดยหญิงชาวอเมริกันที่ชื่อว่าเอลิซาเบธแม็กกี้ฟิลิปส์ แรกเริ่มเธอสร้างเกมนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนทั่วไปเห็นว่าคนที่เป็นเจ้าของที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ร่ำรวยจากค่าเช่าได้อย่างไร และค่าเช่าทำให้ผู้เช่าจนลงได้อย่างไร ซึ่งการเล่นเกมจำลองสถานการณ์แบบนี้ทำให้เข้าใจง่าย โดยเธอตั้งชื่อเกมว่า Landlord หรือ The Landlord's Game และนำไปจดสิทธิบัตรไว้ตั้งแต่ปี 1904 แต่ยังไม่มีการผลิตออกมาอย่างจริงจัง ต่อมาในปี 1910 บริษัทผลิตเกม Economy Game ได้นำเกมนี้มาพัฒนาต่อและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกติกาบางอย่างเพื่อให้เกมสั้นลง เปลี่ยนแปลงชื่อสถานที่ในเกมให้สอดคล้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่มีผู้อยู่อาศัยอยู่จริง เกมนี้ก็เป็นเกมที่รู้จักมากขึ้นในชื่อใหม่ที่เรียกกันว่าเกม Monopoly ในปี 1933 ชาลส์ บี แดโรได้ทำเกมเศรษฐีในรูปแบบของตัวเองไว้เล่นเอง ซึ่งเพื่อนๆถูกใจเกมของเขามาก ชาลส์จึงได้นำเกมนี้ไปเสนอขายกับบริษัทผลิตของเล่น Parker Brothers อย่างไรก็ตาม บริษัทได้ปฏิเสธเกมของชาลส์โดยบอกว่าเกมของเขามีจุดบกพร่อง เช่นใช้เวลานานเกินไปกติกาซับซ้อนเกินไป ชาลส์จึงกลับมาจ้างเพื่อนของเขาผลิตเกมออกมาจำหน่ายเอง ซึ่งความสนุกของเกมได้รับการบอกเล่าปากต่อปาก จนถึงหูภรรยาของประธานบริษัทพาร์เกอร์ ประธานบริษัทพาร์เกอร์จึงเปิดการเจรจาธุรกิจกับชาลส์อีกครั้ง ในที่สุดเกมเศรษฐีฉบับลิขสิทธิ์บริษัทพาร์เกอร์ก็วางจำหน่ายเป็นครั้งแรกในวันที่ 5 พฤศจิกายน 1935 และเกมนี้ก็กลายเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดของบริษัทพาร์เกอร์ เกม Monopoly หรือในชื่อไทยว่าเกมเศรษฐี เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมาก มีการบันทึกสถิติลงในหนังสือ Guinness World Record ว่าเป็นเกมกระดานที่มีคนเล่นมากที่สุดในโลกประมาณ 500 ล้านคน โดยถูกนำไปผลิตเป็นภาษาต่างๆ มากถึง 26 ภาษา และจำหน่ายในประเทศต่างๆ ประมาณ 80 ประเทศทั่วโลก
On this day, sponsored by PTT.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน